ตอนที่สามพันเก้าร้อยสาม พบอีกครั้ง เมื่อได้ยินดังนั้น เซียนหยวนโม่เจ๋อหันมองนาง ภิกษุ เฟิ่งจิ่วยิ้ม ใช่ ภิกษุนามอีเจีย ระดับพลังแข็งแกร่งทีเดียว เจ้าคิดจะไปที่สำนักหมื่นพุทธคนเดียวหรือ เซียนหยวนโม่เจ๋อถาม ให้ข้าไปเป็นเพื่อนเจ้าหรือไม่ ไม่ต้องหรอก ข้าไปคนเดียวได้ นางยิ้มพลางกล่าว นายหญิง เนื้อหมักมาแล้ว ข้าให้ห้องครัวของโรงเตี๊ยมทำอาหารสองสามอย่าง พวกท่านกินก่อนเถอะ อีกเดี๋ยวที่เหลือจะถูกยกตามมา เลิ่งหวายกเนื้อหมักเข้ามาวางบนโต๊ะแล้วก็มองพวกเขาที่กำลังอุ้มเด็กสองคนอยู่ นายหญิงส่งนายน้อยทั้งสองเข้าห้องก่อนเถอะ ก็ดีเหมือนกัน เฟิ่งจิ่วให้เขาส่งลูกสองคนกลับไปที่ห้อง บนโต๊ะอาหารเฟิ่งจิ่วเล่าเรื่องที่เจอข้างนอกในวันนี้ให้เซียนหยวนโม่เจ๋อฟัง สองคนพูดคุยกันเรื่องสำนักหมื่นพุทธจนกระทั่งดึกดื่นแล้วถึงกลับไปพักผ่อนในห้อง สองวันต่อมาพวกเขากำลังโดยสารรถม้าอย่างช้าๆ มุ่งหน้าสู่ทิศที่สำนักหมื่นพุทธตั้งอยู่ หลังจากปรับอาหารเป็นเวลาสองวัน ทั้งเฟิ่งจิ่วและฉินซินก็ดูมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อสองวันก่อนหน้า ผ่านไปอีกครึ่งเดือนรถม้าก็เคลื่อนตัวช้าๆไปตามถนนบนภูเขา เลิ่งหวาที่กำลังบังคับรถม้าพลันเห็นเงาร่างสองสายอยู่ข้างหน้า ถึงกับพูดกับเฟิ่งจิ่วว่า นายหญิง มีภิกษุสองรูปอยู่ข้างหน้า ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เราพบในวันนั้น เอ๋ เฟิ่งจิ่วเลิกคิ้ว เปิดม่านและมองไปข้างหน้า เห็นเณรน้อยรูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ริมถนน ดื่มน้ำและกินอาหารแห้ง ข้างๆเขามีภิกษุกำลังนั่งขัดสมาธิและหลับตา นางมองดูก่อนพบว่าเป็นภิกษุที่ชื่ออีเจียและลูกศิษย์ของเขา ซึ่งนางได้พบเมื่อครึ่งเดือนก่อนจริงๆ จอดรถม้าข้างทาง เฟิ่งจิ่วกล่าว ปล่อยม่านลง ภิกษุกับเณรกำลังพักผ่อนอยู่ข้างถนน เมื่อได้ยินเสียงรถ เณรน้อยพลันเงยหน้าขึ้นมอง เมื่อเห็นกลุ่มคนมุ่งหน้ามาทางนี้อย่างช้าๆ จึงดึงแขนเสื้ออาจารย์ตนแล้วกระซิบว่า อาจารย์ มีรถม้าวิ่งมาทางพวกเรา ภิกษุอีเจียแม้ไม่ลืมตาขึ้น แผ่นดินกว้างใหญ่ เขามาทางพวกเราไม่ได้หมายความว่ามุ่งหน้ามาหาพวกเรา แต่ว่า เณรน้อยลังเลมองสองคนที่คุ้นเคย คนที่บังคับรถคือคนหนึ่งในประสบสามคนวันนั้น ข้างๆมีสีกาคนนั้นด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้ พระภิกษุอีเจียก็ลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปที่รถม้าที่เคลื่อนมาหาพวกเขา รถม้าเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก่อนมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขา มือสีขาวเรียวยาวคู่หนึ่งยกม่านขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าอันงดงาม ไต้ซืออีเจียพบกันอีกแล้ว เฟิ่งจิ่วยิ้มกล่าวทักทายจากบนรถม้า อมิตพุทธ สีกา ภิกษุพนมมือและพยักหน้าเล็กน้อย แต่สายตากลับมองไปที่หลังคารถ เห็นเพียงปราณสีม่วงลอยอยู่เหนือรถม้า เมฆมงคลกำลังรวมตัวกันอยู่บนนั้น เขาอดไม่ได้ที่จะมองไปทางด้านข้างของรถม้า ทว่ากลับมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่คาดคิดว่าจะได้พบไต้ซือหลังจากผ่านไปครึ่งเดือน เห็นทีพวกเรามีวาสนาต่อกันจริงๆ เฟิ่งจิ่วหัวเราะเบาๆ และไม่คิดอะไรที่จะจ้องมองรถม้าด้วยสายตาสงสัย ภิกษุไม่รู้ว่านางต้องการทำอะไรกันแน่ ด้วยเหตุนี้หลังจากได้ยินวาจาของนางก็ไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงหลุบตาลงเล็กน้อย เฟิ่งจิ่วยิ้มจาง พวกข้ายังต้องรีบเดินทางจากกันตรงนี้ก่อน แต่ข้าคิดว่าพวกเราจะได้พบกันอีก สิ้นเสียง นางจึงค่อยปล่อยม่านลง ก่อนส่งสัญญาณให้เหลิ่งหวาบังคับรถต่อไป ตอนที่ สามพันเก้าร้อยสี่ ถึงที่หมาย เณรน้อยมองดูรถม้าที่เคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ เขาแตะศีรษะอันเรียบเรื่นของตนเองก่อนถามด้วยความสับสนว่า อาจารย์ ทำไมสีกาท่านนั้นถึงบอกว่าพวกเราจะได้พบกันอีก ภิกษุมองดูทิศทางที่รถม้าแล่นจากไปแล้วกล่าวว่า มีวาสนาย่อมได้พบกันอีก ผ่านไปอีกครึ่งเดือนพวกเฟิงจิ่วมาถึงเมืองเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้ ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในเมือง ตู้ฝานและคนอื่นๆก็พบเรือนสำหรับพักอาศัย ใช้เวลาเพียงครึ่งวันในการเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นในเรือน หลังจากทำความสะอาดแล้ว ตู้ฝานก็พูดกับฉินซินว่า ข้าจะไปที่ร้านอาหารเพื่อรับพวกนายหญิง จากนั้นเขาก็ออกไปก่อน ในร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมือง เนื่องจากเซียนหยวนโม่เจ๋อไม่สะดวกที่จะขึ้นไปชั้นบน เฟิ่งจิ่วจึงเลือกที่นั่งริมหน้าต่างชั้นหนึ่งเพื่อพักผ่อน เมื่อมองดูถนนที่พลุกพล่านด้านนอก เฟิงจิ่วก็เท้าคางด้วยมือข้างหนึ่งและพูดว่า ข้าคิดว่าสถานที่ห่างไกลแห่งนี้เป็นเพียงเมืองเล็กๆเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าถึงแม้เมืองนี้จะไม่ใหญ่โตเท่าเมืองหลินเซียน แต่ก็ใหญ่กว่าเมืองต่างๆที่เราแวะพักตลอดทางมานี้ เซียนหยวนโม่เจ๋อมองไปที่ถนนด้านนอก เห็นภิกษุเดินผ่านไปมาเป็นครั้งคราว เขาจึงพูดว่า ดูเหมือนว่าสถานที่นี้จะอยู่ใกล้กับสำนักหมื่นพุทธมากจริงๆ พูดถึงสำนักหมื่นพุทธแล้วก็แปลกอยู่เหมือนกัน สำนักนี้ซ่อนเร้นอยู่เสมอ มีข่าวคราวเกี่ยวกับสำนักนี้น้อยมากในสถานที่อื่น แต่ที่นี่กลับมาสามารถพบเห็นภิกษุได้ทุกที่ เฟิ่งจิ่วกล่าวโดยที่สายตาของนางจ้องมองไปที่ภิกษุทั้งหลาย แม้ว่าพวกเขาจะเห็นภิกษุหลายรูป แต่ไม่มีใครแข็งแกร่งเท่ากับภิกษุนามอีเจียซึ่งพวกเขาพบระหว่างทาง อีกทั้งภิกษุเหล่านี้ก็ไม่ได้มีแสงธรรมส่องออกมาเช่นกัน ชัดเจนว่าพวกเขาเป็นเพียงผู้ที่ยังไม่แตกฉาน พวกเขาต้องการมองดูผู้คนที่ผ่านไปมาอยู่ในร้านอาหาร และผู้คนที่อยู่ในร้านก็มองดูพวกเขาเช่นกัน ไม่มีเหตุผลอื่นอีกแล้ว ก็แค่เพราะรูปร่างหน้าตาและความสง่างามพวกเขานั้นโดดเด่นมากจนยากที่ไม่สังเกตเห็น ทว่าอย่างไรก็เพียงแต่มองดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น เห็นได้ชัดตั้งแต่แรกแล้วว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนธรรมดา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่คิดสร้างปัญหาให้ตนเอง ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าภิกษุสมัยนี้มีจำนวนมากขึ้น ไม่ได้พูดกันว่าหากไม่รับอนุญาต ภิกษุสำนักหมื่นพุทธขึ้นเขาไม่ได้หรอกหรือ ขณะนั่งอยู่ใกล้หน้าต่างชั้นหนึ่งของร้านอาหาร มองดูภิกษุที่กำลังเดินผ่านไปมาอยู่นั้น ก็พลันได้ยินชายคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น ชายอีกคนได้ยินดังนั้นก็ตอบว่า เจ้าไม่รู้หรือ สำนักหมื่นพุทธเรียกภิกษุและศิษย์ทั่วทุกที่กลับมาทันทีเมื่อสามเดือนก่อน คนเหล่านี้คงกลับมาจากที่อื่นกันหมดแล้ว เมื่อสามเดือนก่อนหรือ ภิกษุและศิษย์จากทั่วทุกที่ถูกเรียกตัวกลับ เพราะเหตุใดกัน มีอะไรเกิดขึ้นในสำนักหมื่นพุทธหรือ อีกคนถามด้วยความประหลาดใจ ข้าไม่รู้เรื่องนั้น ข้อมูลภายในของสำนักหมื่นพุทธไม่ใช่สิ่งที่เราอยากรู้ก็จะรู้ได้ ทว่าหากพิจารณาดูจากสถานการณ์แล้วคาดว่าคงต้องเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นเป็นอย่างแน่นอน เมื่อฟังเสียงกระซิบของแขกที่โต๊ะ เฟิ่งจิ่วและเซียนหยวนโม่จือก็มองหน้ากัน พิจารณาอยู่ในใจว่า ภิกษุและศิษย์จากทุกที่ถูกเรียกกลับมาเมื่อสามเดือนก่อน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แง โอแว เสียงร้องไห้ของเด็กน้อยขจัดความคิดของนาง นางมองดูมู่เฉินที่ถูกไป๋ชิงเฉิงอุ้มไว้แล้วพูดว่า ไยถึงร้องไห้ มาเถอะให้ข้าอุ้มเขาหน่อย ไป๋ชิงเฉิงส่งเด็กชายไปข้างหน้า แต่ใครจะคิดว่า เมื่อมู่เฉินเริ่มร้องไห้ มู่เย่ที่ถูกเลิงหวาอุ้มไว้ที่ด้านข้างก็เริ่มร้องไห้เสียงดังเช่นกัน ชั่วขณะหนึ่ง เสียงร้องไห้ของเด็กทั้งสองดังขึ้นที่ชั้นหนึ่งของร้านอาหาร ดึงดูดความสนใจของแขกในร้าน หิวแล้วกระมัง เซียนหยวนโม่จือกล่าว พลางยื่นมือไปอุ้มเสี่ยวเยว่เอ๋อ